ค่ะ สวัสดีค่ะ หวยนานามาแล้วนะคะ ใครที่รอนะคะ ลอตโต้ วี ไอ พี สามตัวตรงโต๊ด แล้วก็รูทกับวิ่งนะคะ วันนี้นานาจัดให้จัดเต็มนะคะ แต่สามตัวตรงโต๊ดเดี๋ยวรอหลังคลิปนี้นะคะ อ่า รูทกับวิ่ง ใครที่ขอไว้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนฮานอยนะคะ วันนี้หุ้นรอบโลกเราก็แตกไปแล้วนะคะ แล้วก็ฮานอยตอนเย็นอย่าลืมมาลุ้นกันนะคะ ก็ให้ไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็แตกนะคะ แตกกันรัวๆเลย หลายวันต่อเนื่องแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อืม อันนี้รอบที่สิบเอ็ด ตอนนี้ยังเข้าต่อเนื่องอยู่นะคะ ถ้าใครที่ติดตามนะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะ วันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ อันนี้เว็บ Lotto วี ไอ พี เนาะ ก็จะมีอยู่ว่า อ่า ใช้สองตัวล่างนี้นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ก็คือใช้สองตัวล่างนี้มารูทมาวิ่งเลยนะคะ ในเมื่อเรารู้ว่าสองตัวล่างมันออกอะไร รอบต่อไปแล้วก็รูทวิ่งเลยนะคะ อันนี้สองแปด สองแปด อ่า สองเข้าใช่ไหมคะ อ่า เห็นนิ้วมือนานาแล้วอย่าตกใจนะคะ ทาขมิ้นผื่นยังไม่หาย <laughs> เป็นนานมากรอบเนี้ย ก็ อ่า ศูนย์สอง สองเข้านะคะ ห้าสอง ห้าเข้านะคะ ยังไม่หลุดนะ แปดห้า ห้าเข้านะคะ สองห้า อ้าว หลุดไปแล้ว สองห้า อ่า หลุดจริงๆด้วย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เรายังได้กำไรอยู่นะ ค่าขนม ค่ากับข้าวเนาะ สามหนึ่งนะคะ สามเข้าวิ่งนะคะ อืม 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 แปดศูนย์นะคะ ศูนย์เข้านะคะ ไม่หลุดนะคะ หลุดรอบเดียวนะ แล้วก็สามสองนะคะ สามเข้าสอง สองเด้งเลย มาบนมาล่างเลย อันนี้เจ็ดสามนะคะ ว้าย มาตั้งสี่ตัวนะคะ นี่ สามเจ็ดเจ็ดสาม โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ เนี่ยรอบเนี้ย เอาเป็นว่ารอบเนี้ย เราก็มาชดเชยรอบนี้แล้วกัน แต่รู้สึกว่าจะได้เยอะด้วยเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ รูทกับวิ่งของนานาวันนี้ อย่าลืมติดตามนะคะ ยังเข้าต่อเนื่องนะ ถ้าดูแนวโน้มว่าถ้าผิด สองสาม รอบติดแล้วก็คือสูตรจะเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็คือ เอ่อ สูตรนั้นยกเลิกไปเนาะ โอเคค่ะ ใครที่รอ สามตัวตรงโต๊ด อ่ะ ต่อเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไม่ตัดต่อคลิปแล้วนะ อ่า รูทวิ่งไปแล้ว จบไปแล้ว เราก็จะมาต่อ สามตัวตรงโต๊ด อันนี้รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่งเนาะ โอ้ย จะปิวแล้ว วันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เปิดพัดลมประหยัดไฟ <laughs> กลางคืนก็เปิดทั้งคืนแล้ว เรามาดูสามตัวตรงโต๊ดนะคะ ใครขอไว้นะ ลอตโต้ วี ไอ พี มาแล้วค่ะ มาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยล่ะ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะได้ทำให้อีก <laughs> เอาละค่ะ รอบแรก สองห้าห้าสามสอง เนาะ อันนี้สูตรก็จะมีอยู่ว่าใช้บนคูณสี่ล่างคูณสี่ ถามว่าสี่นี้มาจากไหน สี่นี้ก็มาจากสูตรนะคะ เป็นค่าคงที่ของสูตรนะ เดี๋ยวนะวิธีการเนี่ยนี่นะคะ อันนี้นานาก็จะเขียน เขียนวิธีการทำไปด้วย โอ้ยปวดขานะคะ แป๊บนึง สองห้าห้าสามสอง บนคูณสี่ อันนี้คือสองห้าห้าใช่ไหมคะ คูณสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ล่างคูณสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่า ดูตามสูตรเลย แล้วก็ใช้บนลบล่างนะคะ บน หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ลบหนึ่งสองแปดนะคะ สองสองแปดนี่คือล่างเนาะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ แปดเก้าสอง แล้วก็มาบวกกับสองตัวบน สองตัวบน เราสองตัวบนจะเป็นห้าห้าเนี่ยนะคะ บวกกับสองตัวบน ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ด บวกลบห้าแต้ม จบ อาจจะไปไวนิดนึงเนาะ เริ่มเหนื่อยแล้ว ก็เอาเป็นว่าใครไม่ทันให้ดูย้อนหลังแล้วกันเนาะ ก็อันนี้ สิบรอบเข้าสามรอบเหมือนกันนะคะ เว็บรวยก็เหมือนกันนะคะ สิบรอบเข้าสามรอบ แต่วิธีการมันจะไม่ยากเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็เราพยายามทำความเข้าใจนิดนึงนะ ว่าความเป็นไปเป็นมามันอะไรยังไง พอเข้าใจแล้วมันก็จะไม่ไม่ยากนะคะ ส่วนใครไม่ทันก็อย่าลืมดูย้อนหลังใน playlist นะ ใน playlist ของนานามีทั้งยี่กีสองตัวบนสองตัวล่าง วิ่ง เลขวิ่ง เลขรูท อ่า สามตัวตรงโต๊ดอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ ไหนจะฮานอย ไหนจะยี่กี อ่า ไหนจะรอบโลก ไหนจะลาวนะคะ มีครบถ้วนนะคะ อยากดูอะไรนะคะ <laughs> หรือใคร หรือว่ามันยังไม่มีอะไร ใครอยากได้อะไรก็ขอมานะคะ จะพยายามทำให้เนาะ ก็เอาเป็นว่า อ่า สิบรอบนี้เข้าไปสามรอบนะคะ อ่า ลืม ลืมให้ดูเปรียบเทียบเนาะ ก็อันนี้นะคะ สามรอบนี้ที่เราคิดได้เนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ซื้อตรงแล้วอย่าลืมซื้อโต๊ดนะคะ เดี๋ยวจะเสียใจเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เหนื่อยกันมามากแล้ว ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นานาด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคำติชมอะไรก็ติชมมาได้นะคะ ก็เอาเป็นว่า ขอพักผ่อนก่อนดีกว่า รอลุ้นฮานอยเย็นนะคะ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ